ก่อนที่คำว่าจักรพรรดิจะถือกำเนิด แผ่นดินจีนเคยเกือบถูกน้ำท่วมล้างเผ่าพันธุ์ แต่ชายคนหนึ่งกลับใช้เพียงจอบและปัญญาสร้างราชวงศ์แรกของประวัติศาสตร์จีน ย้อนกลับไปกว่า สี่พัน ปีก่อน แผ่นดินจีนในเวลานั้นยังไม่มีคำว่าจักรพรรดิ มีเพียงเผ่าพันธุ์ต่างๆ กระจัดกระจายท่ามกลางธรรมชาติอันโหดร้าย ตำนานเล่าว่า โลกกำลังเผชิญมหาอุทกภัย น้ำหลากท่วมหมู่บ้าน ทุ่งนาและป่าเขา ผู้คนหนีตายขึ้นสู่ที่สูง แต่ก็ไม่พ้นเงื้อมมือของกระแสน้ำ ท่ามกลางหายนะ มีชายผู้หนึ่งชื่อต้าอวี่ เขาไม่ใช่นักรบผู้ถือดาบ แต่เป็นผู้ใช้ปัญญาและความเพียร แทนที่จะพยายามหยุดน้ำ เขากลับขุดคลองและทำน้ำ ให้แม่น้ำไหลไปตามเส้นทางที่กำหนด ต้าอวี่เดินทางนับสิบปี ไม่เคยหยุดพักแม้ในวันที่ภรรยาคลอดลูก เขาผ่านหน้าบ้านแต่ไม่หยุดกลับไปหา เพราะงานยังไม่เสร็จ นั่นคือการเสียสละเพื่อผู้คนทั้งแผ่นดิน ผลงานของเขาไม่เพียงกอบกู้ชีวิตผู้คน แต่ยังทำให้ผู้คนศรัทธาจนสถาปนาเขาเป็นผู้นำ และนี่คือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์เซี่ย ราชวงศ์แรกในประวัติศาสตร์จีน แต่กาลและเวลาคือบททดสอบที่โหดร้าย เมื่ออำนาจตกอยู่ในมือผู้สืบทอดรุ่นหลัง ความขยันและเมตตากลายเป็นความฟุ้งเฟ้อและลุ่มหลง จักรพรรดิองค์สุดท้ายของเซี่ยใช้ชีวิตในวังทองคำเต็มไปด้วยเหล้าและหญิงงาม ขณะที่เสียงคร่ำครวญของประชาชนดังขึ้นทุกคืน และแล้วก็มีชายคนหนึ่งจากตระกูลใหม่ลุกขึ้นถือดาบ พร้อมจะโค่นล้มบัลลังก์มังกรด้วยเลือดและไฟ ติดตามตอนต่อไป ราชวงศ์ซางเมื่อบัลลังก์ต้องแลกด้วยเลือด